สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เควิน โปงลางสะออนอดีตศิลปินมากความสามารถชีวิตพลิกสู่จุดที่แย่ที่สุด เป็นอีกหนึ่งอดีตศิลปินวงดังอย่างโปงลางสะออนสำหรับเควิน โปงลางสะออนที่ได้เปิดใจเล่าถึงเส้นทางชีวิตจากศิลปินมากความสามารถสู่การลงทะเบียนเป็นผู้พิการในปัจจุบันโดยเควินเล่าว่าเขาเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์เรียนจบจากวิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์มีความสามารถในการเล่นดนตรีอีสานได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพิณแคนโหวดโปงลางเส้นทางศิลปินแสดงดนตรีมอบความสุขให้ผู้คนจำนวนมากเริ่มจากการเล่นดนตรีกับอี๊ดโปงลางสะออนที่ร้านไก่ย่างเล็กๆแห่งหนึ่งสมัยนั้นได้ตังค์วันละร้อยกว่าบาทเล่นวันละสามชั่วโมงเล่นจนร้านเขาโด่งดังขยายกิจการใหญ่โตแล้วก็มีแมวมองมาพี่ปุ้ยตีสิบชวนไปออกรายการตีสิบช่วงดันดาราหลังจากไปออกรายการดันดาราโปงลางสะออนเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางชีวิตเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นอีทฟอร์มทีมใหญ่เข้าไปแสดงประจำร้านย่านรังสิตผู้คนที่มาใช้บริการประทับใจการแสดงคอนเสิร์ตนำเสนอศิลปวัฒนธรรมอีสานสอดแทรกไปกับการยิงมุกตลกเรียกเสียงหัวเราะบอกเล่ากันปากต่อปากยิ่งมีกระแสตอบรับมากขึ้นมีค่ายเพลงรุมจีบก่อนตัดสินใจเซ็นสัญญากับค่าย อาร์ สยามในเครือ อาร์ เอส ผมเป็นหนึ่งในสมาชิกวงโปงลางสะออนเอกลักษณ์ประจำตัวผมผมยาวหนวดเครารุงรังแสดงบนเวทีผมเล่นดนตรีแล้วก็เป็นตัวให้เขาอำเรียกเสียงหัวเราะผู้ชมครั้งหนึ่งในชีวิตบนเส้นทางศิลปินได้มอบความสุขให้ผู้คนมากมายรู้สึกประทับใจมากบางครั้งน้ำตาจะไหลตื้นตันใจที่เห็นผู้คนมากมายมีความสุขกับการแสดงของโปงลางสะออนจากศิลปินมากความสามารถปัจจุบันเควินกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดอาการเริ่มแย่เริ่มจากเป็นเกาต์และมีเบาหวานแทรกซ้อนมือโก่งคดนิ้วล็อกไม่สามารถเล่นดนตรีได้เหมือนในอดีตร่างกายซูบผอมแขนขามีตุ่มผุดขึ้นมาตอนนี้ไม่มีรายได้แต่ไปลงทะเบียนทำบัตรคนพิการไว้จึงได้เงินเดือนละแปดร้อยมาเป็นค่าใช้จ่ายและรักษาตัวก่อนที่จะได้มาลงทะเบียนเป็นผู้พิการผมเป็นเกาต์พอมีงานจ้างเข้ามาเยอะๆเรื่องรักษาสุขภาพไม่ค่อยได้รักษาหรอกครับต้องเอางานก่อนเพราะว่าสัญญามันมีเราเป็นส่วนร่วมด้วยถ้าไม่มีผมก็เหมือนว่าไม่ครบสัญญาไม่ครบคนที่เขาจ้างตอนนี้กรดยูริกขึ้นสูงนอนเกร็งไปได้แต่ลูกตาแล้วมันเป็นตุ่มออกมาและเป็นหัวฝีมันแตกออกมาเหมือนยาสีฟันเหนียวมากติดเสื้อนี่ซักไม่ออกก็บอกว่าเป็นของเสียที่ออกไม่ได้มันก็เลยมาขดอยู่ตามข้อทำให้ข้อเสื่อมทำให้ไขข้อเสื่อมนั่งไม่ได้นั่งกับพื้นก็ลุกไม่ได้ขาไม่มีน้ำมันไขข้อดันตัวเองขึ้นไม่ได้ไม่มีแรงก่อนโควิดนิ้วเริ่มขดลงมามันงอลงมาดึงรั้งกันไปตุ่มมันก็ขึ้นล็อกไปอีกเส้นมันผิดรูปหมอก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงมันไปเยอะแล้วจากที่เล่นดนตรีได้หลายชนิดตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นไม่ได้เลยคนเคยทำมาหากินคล่องพอเป็นแบบนี้ช่วงแรกๆก็หงุดหงิดต้องปรับตัวเยอะพวกหลานๆเขาก็มีรถแห่มีวงดนตรีอยู่บ้านอยู่แล้ว พอมีงานบุญงานอะไรก็ไปร้องกับเขา สองสาม เพลง สถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่นี้ถือว่าเป็นกรรมจากการกระทำของตัวเองต้องยอมรับปรับตัวดำเนินชีวิตต่อไปให้ได้ผมทั้งดื่มทั้งกินนักดนตรีศิลปินนะทำงานกลางคืนถ้าหักห้ามใจไม่ได้มันก็ไปตามน้ำเพราะว่าสังคมมันอยู่อย่างนั้นลูกค้าให้ยิ่งดื่มยิ่งเขาพอใจยิ่งไปกับเขามันจะติดถึงไหนถึงกันสว่างก็สว่างหมดก็หมดยิ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสิ่งต้องห้ามกับเขาที่เราเป็นด้วยร่างกายยิ่งซูบเร็วนี่แหละเป็นกรรมจากการกระทำของตัวเองเราไม่ดูแลตัวเองมีเพื่อนศิลปินมาเยี่ยมเยียนบางครั้งก็โทรมาถามอาการเป็นยังไงบ้างเฮ้ยอยู่บ้านเป็นไงพี่อีทก็มาลุงโทนี่ยูทูบเบอร์โอนตังมาให้ล่าสุดเพื่อนพ้องศิลปินเตรียมจัดคอนเสิร์ตพี่น้องไม่ทิ้งกันเพื่อหาเงินช่วยเหลือค่ารักษาและค่าดำรงชีพในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ที่ตลาด เอ็ม อาร์ มารวยถนนชยางกูลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเพื่อนๆศิลปินสายบ้านนอกสายตามร้านอาหารที่ผมเคยไปร่วมงานกับเขาก็รวมกลุ่มกันช่วยคอนเสิร์ตพี่น้องไม่ทิ้งกันเขามาด้วยใจแบบงานจิตอาสาอย่างพี่จีซอนบินอย่างเนี้ยแกเป็นประธานรักช้างรักป่าเขาอ่างลือในแกบอกถ้าไปทำคอนเสิร์ตหรือไปทำอะไรตอนที่เราจากไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์ตอนนี้เขาก็เริ่มทำเสื้อการกุศลออกมาจำหน่ายทาง เฟซบุ๊ก จีซอนบินประชาชนเพื่อช่วยผมแล้วตัวละสองร้อยห้าสิบบาทเควินเชื่อว่าที่เพื่อนพ้องพี่น้องแสดงความห่วงใยเมื่อทราบข่าวการดำเนินชีวิตของเขาในปัจจุบันเป็นไปด้วยความยากลำบากมาจากการที่เขาเป็นคนจริงใจช่วงที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงไม่เคยวางตัวเป็นศิลปินใหญ่มาดโก้หยิ่งยโสเจอกันก็ทักทายตบหัวลูบหลังกันสบายสบายทำให้มีเพื่อนมีมิตรภาพมีกัลยาณมิตรที่ดีในยามที่ตกระกำลำบากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ยี่สิบสี่ ขอบคุณครับ